ในการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษกระชับมิตรสี่เส้า ที่จัดขึ้นโดยพรรคเพื่อไทย ผลปรากฏว่าทีมดารานักแสดงชนะทีมรัฐสภาไปด้วยผลการแข่งขัน 4-3 ส่วนทีมคณะรัฐมนตรีและทีมของบ้านเลขที่ 111 เสมอกับทีมของสื่อมวลชน 2-2 โดยทีมที่ 1 ฝ่ายสสและสว นำโดยสสพรรคเพื่อไทย เช่นนายวัฒนาเมืองสุข นายการุณโหสกุล ใส่เสื้อสีแดง ขณะที่ทีมที่ 2 ทีมครม.ชุดปัจจุบันและอดีต รวมกับสมาชิกบ้านเลขที่ 111 109 นำโดยนายณัฐวุฒิใสเกื้อ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายจาตุรนต์ฉายแสง นายพงเทพเทพกาญจนา ใส่เสื้อสีขาว โดยมีสัญลักษณ์ประจำทำเนียบรัฐบาลบนหน้าอกซ้าย และโลโก้พรรคเพื่อไทยกับพรรคพลังประชาชนด้านหน้า ทีมที่ 3 ทีมสื่อมวลชน ใส่เสื้อสีเทา และทีมที่ 4 ทีมดาราและศิลปิน ใส่เสื้อสีเขียว สำหรับการแข่งขันครั้งนี้ แต่ละคู่จะแบ่งออกเป็น 2 ครึ่ง ครึ่งละ 35 นาที นายวิชิต ปรังศรีสกุล เลขาธิการมูลนิธิ 101 ไทยรักไทย ในฐานะผู้ประสานงานกล่าวว่า การแข่งขันครั้งนี้เป็นการรวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ ซึ่งการที่คณะรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทย สื่อ ศิลปินดาราได้มารวมตัวกันครั้งนี้ ถือเป็นนิมิตหมายอันดี ขณะที่นายสมศักดิ์เทพสุทิน แกนนำกลุ่มมัชฌิมา และสมาชิกบ้านเลขที่ 111 ที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วยกล่าวว่า การมาครั้งนี้ไม่ใช่การส่งสัญญาณว่าจะมาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยอีกหรือไม่ เพราะการเมืองเป็นเรื่องของวันข้างหน้า และขณะนี้ยังไม่มีใครในพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะพันตำรวจโททักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีมาทาบทามให้กลับเข้าไปทำงาน แต่ยังคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะส่วนตัวแล้วเชื่อว่าคงไม่โชคดี ที่จะได้กลับไปเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ความจริงที่ผมก็มี เพื่อนๆสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ ดูแลช่วยเหลืองานกันอยู่ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ตรง ภูมิใจไทยนะครับส่วนตรงนั้นน่ะก็ การเมืองส่วนที่จะมาขยับขยายเป็นส่วนอื่นอย่างที่เป็นคำถามมาตรงนั้นนะผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของ พัฒนาการทางการเมืองในวันข้างหน้าต่อไป แต่วันนี้เนี่ยเป็นวันที่กีฬานะครับกีฬาของ บ้านเลขที่111กับ ส่วนอื่นๆที่จะมาพบปะ สังสรรค์กันในเกมการกีฬาเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันเป็นบรรทัดฐานหรือแนวทาง ของการทำงานร่วมกันเพื่อให้ได้ประโยชน์กับส่วนรวมทั้งหมดเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเมื่อใครได้ยิน ได้รับเชิญแล้วไม่มาก็คง น่าจะผิดปกติไปอย่างนั้นผมก็เชื่อว่าวันนี้ มันก็น่าจะไปได้แล้วนะครับเพราะว่าทุกฝ่ายที่มีความ ขัดแย้งกันต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยก็คงจะเหน็ดเหนื่อยกับการที่จะต้องมา สู้กันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องหรือไม่เป็นระบบต่างๆเหล่านั้น
เช่นเดียวกับนายจาตุรนต์ฉายแสง อดีตรองนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงการมาร่วมเตะฟุตบอลนัดพิเศษครั้งนี้ว่า ไม่ใช่เป็นการเปิดตัวสมาชิกบ้านเลขที่ 111 ที่จะปลดล็อกทางการเมืองเร็วๆนี้ ในทางกลับกันอยากให้มีการรวมตัวกันมากกว่านี้ โดยนายจาตุรนต์ไม่สามารถตอบได้ว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ เพราะเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีและพรรคร่วมรัฐบาล โดยเปรียบการเมืองเป็นเสมือนกีฬาฟุตบอลที่จะต้องวอร์มก่อนลงสนาม เพราะร้างลามานานแล้ว
ความจริง ความหมายทางการเมืองไม่ได้มีอะไรมากมายก็เชิญมาสังสรรค์กันนะครับเชิญชวนมาเล่นฟุตบอลครับพอเล่นได้ก็มา ร่วมสนุก
อย่างไรก็ตามบรรยากาศโดยรวมของวันนี้เป็นไปอย่างคึกคัก ท่ามกลางกลุ่มคนเสื้อแดงจำนวนหนึ่งที่มาร้องเพลงเชียร์ด้วยความสนุกสนานถึงขอบสนามกันเลยทีเดียว วุฒิพงษ์ ภาชนนท์ matichon tv รายงาน